สวัสดีครับ ขอนำเสนอนะครับ ขั้นตอนการปฏิบัติงาน ในหัวข้องานกลึงขึ้นรูป Guide Post Guide Post เป็นชิ้นส่วนมาตรฐานของชุด die test นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ก่อนนะครับ 1. เครื่องกลึงพร้อมอุปกรณ์ประจำเครื่อง 2. มีดกลึง 3. เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ 4. ดอกเจาะนำศูนย์ 5. ยันศูนย์เป็น 6. หัวจับดอกเจาะ 7. แปรงปัดเศษโลหะนะครับ หลังจากเราเตรียมอุปกรณ์แล้วนะครับ ก็มาดูลำดับขั้นตอนการปฏิบัติงานนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ตัดเหล็กที่ความโต 25.4 มิลลิเมตร ความยาว 105 มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 2นำไปจับกับหัวจับนะครับ กลึงผ่านหน้านะครับ ด้านที่1นะครับให้เรียบ และก็เจาะรูยันศูนย์นะครับ ขั้นตอนที่ 3นะครับทำการกลึงปลอกนะครับให้ได้ความยาว 70 มิลลิเมตร ความโตที่ 20 มิลลิเมตรนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการนะครับลบมุมนะครับลบมุม 1.5 คูณ 45 องศาก่อนนะครับ ขั้นตอนที่ 4นะครับ ก็กลับด้านนะครับกลับด้านชิ้นงานนะครับ เมื่อกลับด้านเสร็จแล้วก็ให้กลึงผ่านหน้านะครับกลึงผ่านหน้า ให้ได้ความยาวที่ 100 มิลลิเมตรนะครับ หลังจากได้ความยาวแล้วก็ให้ทำการกลึงปอกแล้วครับ ให้ได้ความโต 20 มิลลิเมตรนะครับ หลังจากที่ได้แล้วก็ทำการกลึงตกร่องนะครับ เป็นอันดับที่ 5 นะครับกลึงตกร่อง ขนาดนะครับ ขนาดที่กลึงตกร่อง ความโต 18 มิลลิเมตร ความกว้างของร่อง 5 มิลลิเมตร ระยะห่างจากขอบ 30 มิลลิเมตรนะครับ เมื่อได้ขนาดที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ทำการลบมุม 1.5 คูณ 45 องศา เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะได้ชิ้นงาน Guide Post นะครับ ซึ่งจะได้นำไปประกอบในชุด die test ต่อไป ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ